พุ้นน่ะ โอ้ย เอาจั่งซี้โลด เอา คักนำกันโลดพี่น้อง โอ้ ว้าว บุ่มใส่กับผักแพวมันก่อนนะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง บ่าวแม็กได้ก้อยเนื้อลาบเนื้ออีกแล้วพี่น้องครับผม ผักนางหญ้าจะน่าจะเต็มคือเก่าพี่น้อง มาเป็นสวนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้ฮอดมะระพร้อม ผักแพวก็มีพี่น้อง ยอดผักไซครับผม ลาบเหนียว ลาบเหนียวพี่น้อง <laughs> เป็นตาแซ่บขนาดเด้อครับผม มา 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 ทางไกล ทางไกลพี่น้อง โอ้ย คักๆ เลยแหละพี่น้องมื้อนี้ พุ้นน่ะ เอ้ย ใส่ใบนี่พร้อม ใบอิหยังของผักชีใบเลื่อยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ก้อยขมครับ โอ้ ขมอำลำพี่น้อง ขมอำลำ ขมอำลำพี่น้อง <laughs> มองกันนะ ใส่คำใหญ่ๆ มึงกันนะพี่น้อง คือโพดแท้ เมนูคักๆ เด้อมื้อนี้ พุ้นน่ะ โอ้ย เอาจั่งซี้โลด เอา คักนำกันโลดพี่น้อง โอ้ อื้อหือ เหนียวติดกันดีขนาดพี่น้อง ติดผ้าขี้ริ้วนะพี่น้อง บ่าวแม็กหั่นบางๆ หั่นแบบยาวๆ มันก็เลยติดกันครับพี่น้อง โอ้ย คักๆ โลดแล้วพุ้นนะ ยอดผักไซพี่น้อง ยอดผักไซครับ หรือว่ายอดมะระ <coughs> ตุ้ยใส่ เบิ่งกันนะ โอ้ย ขมอำลำพี่น้อง ใส่กับมะระเบิ่งกันนะพี่น้อง ใส่กับมะระครับ พุ้นนะ โอ้ แซ่บ ว้าว บุ่มใส่กับผักแพวเบิ่งก่อนนะ ขึ้นดีขนาดครับ ผักแพวหอมเลย โอ้ กุ้ยช่าย ใส่กับกุ้ยช่ายผมดูพี่น้อง คือหอมแท้ บางอย่างกินถืกเพิ่น มาครับ มา <coughs> แซ่บดีครับ ขมติ้วเลยพี่น้อง โอ้โห โอ้ ขมจนซ่าลิ้น บักมะระแม่ จั่งซี้เดี๋ยวมันจั่งถึงพี่น้อง มันกำลังมีในนะครับผม บักมะระมีในนี่ขมขนาดเลยพี่น้อง โอ้ แซ่บ แซ่บครับ เอาพี่น้อง พ้อกันส่ำนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวมันสิเบื่อกันก่อนครับผม ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กด้วยครับผม อันนี้บ่าวแม็กก็สิไปกินต่อคือเก่าแหละครับ นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ